วันนี้นะครับ จะมาบอกเกี่ยวกับ หลายๆอย่างนะครับเช่นคนโทรมาถามว่าเออรถอาการเป็นอย่างนี้อาการอย่างนี้เป็นยังไงทำอะไรตรงไหนยังไงถึงจะหายนะครับบางทีคนโทรมาถามเนี่ยผมไม่เห็นรถผมไม่ได้อยู่กับรถผมจะวิเคราะห์ได้ยากนะครับถึงวิดีโอคอลบางทีก็วิเคราะห์ยากมากนะครับแต่ผมก็จะบอกบอกอยู่แล้วใครโทรมาผมบอกอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าผมอยู่กับรถเนี่ยผมจะวิเคราะห์ได้ขาดกว่ามันต้องมีเครื่องมือที่ ทดสอบชี้วัดนะครับโดยผมจะบอกว่าถ้าเกิดใครเอารถเข้ามาให้ผมเช็คเนี่ยผมเช็คได้ว่าตรงไหนเสียตรงไหนรถ ไม่ใช่รถใหม่นะที่ไม่ต้องเสียบเสียบกล่องเสียบ พวกคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยพวกกล่องเนี้ยผมทำไม่ได้ผมเช็คไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นรถทั่วไปธรรมดารถเก่านะครับผมเช็คได้หมดนะครับว่าอะไรมันเสียอะไรไม่เสียนะครับแล้วก็ตระกูล อาร์ แปด เอ็ม อาร์ หนึ่ง สอง สาม ผมไม่ค่อยชอบนะครับแต่โทรปรึกษากันได้นะครับโดยที่รถพวกเนี้ยทำไมผมถึงต้องบอกว่ามันเดาไม่ได้บางคนก็เดาตรงนู้นเดาตรงนี้มันเดาได้บางทีมันไปตรงมันก็หายเช่นอาการร้อนแล้วช้านะมันมีหลายสาเหตุมากแต่อะไรจะ วิเคราะห์แล้วให้มันไปตรง กับอาการพอดีก็คือมันต้องมีเครื่องชี้วัดพวกเกจจับแรงดันจับต่างๆใครสะดวกมาที่นี่ผมคิด ห้าพัน บาทนะครับในการเช็คในการเช็คต่างๆนะครับแล้วการแก้ไขโดยที่ไม่ต้องก็เรียกว่าโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนโดยที่เปลี่ยนไปแล้วใช้งานไม่ได้เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนทั้งคันแล้วรถยังเหมือนเดิมอย่างเงี้ยฮะไม่เสียตังค์ฟรีนะครับเช็คเลยว่าตัวไหนเสียแล้วเปลี่ยนแล้วชัวร์นะครับจะเราเราจะวิเคราะห์ไปอย่างนั้นโดยราคาค่าบริการ ห้าพัน บาทนะครับต่อรถหนึ่งคันการวิเคราะห์อย่างนี้ส่วนการซ่อมวิเคราะห์เป็นอาการไปว่าควรจะซ่อมตรงไหนงบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับขอฝากไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ